การตื่นนอนตอนเช้าเร็วกว่าปกติ สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้น อย่างมหัศจรรย์ได้จริงๆหรือ นี่คือเหตุผลบางประการและเทคนิคที่ช่วยคุณตื่นเช้าขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผลที่ทำให้คุณตื่นเช้าขึ้น ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มีเวลามากขึ้นในการทำกิจกรรมที่สำคัญ คุณสามารถใช้เวลาในช่วงเช้าเพื่อวางแผนวันใหม่ เตรียมตัวสำหรับกิจกรรมเป้าหมายประจำวัน การทานอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพและการทำสมาธิ ความเงียบสงบ เช่น การทำสมาธิ การออกกำลังกาย หรือการวางแผนงานประจำวัน เริ่มต้นวันด้วยความสงบ ช่วงเช้าเป็นวันที่เงียบสงบและปราศจากการรบกวน ช่วยคุณมีสติ มีเวลาทำสมาธิเพื่อฝึกจิตใจให้สงบและมีสติ ช่วยเพิ่มความสงบและลดความเครียด ช่วงเวลาตอนเช้าเป็นเวลาที่ดีในการฝึกสติ ซึ่งช่วยให้คุณตระหนักรู้และอยู่กับปัจจุบัน หรือการทำโยคะ มีเวลาทำโยคะตอนเช้า ช่วยเพิ่มพลังและความยืดหยุ่นทั้งร่างกายและจิตใจ การสวดมนต์หรือทำวิปัสสนา ช่วงเวลาเช้าเหมาะสำหรับการทำสวดมนต์ ช่วยเสริมสร้างความสงบและจิตใจที่เข้มแข็ง ช่วงเวลาตอนเช้าสมองของเรามักจะสดใสที่สุด ซึ่งช่วยให้คุณทำงานหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงเวลาตอนเช้าช่วยให้คุณพัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจ และความสามารถในการรับมือกับความท้าทาย มีเวลาวางแผนและตั้งเป้าหมายประจำวัน ทำให้คุณมีทิศทางและความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการทำ การตื่นเช้าทำให้คุณสามารถสร้างนิสัยดีๆ เช่น การอ่านหนังสือ การฝึกสมาธิ การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ การตื่นเช้าทำให้คุณรู้สึกว่ามีการควบคุมชีวิตและมั่นใจในความสามารถของตัวเอง การตื่นเช้าช่วยเสริมสร้างพลังงานในชีวิต ทำให้คุณมีมุมมองที่ดี และสามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีสติ มีเวลาสำหรับดูแลตนเองและทำกิจกรรมที่ชอบ ทำให้คุณรู้สึกดีต่อตนเองและมีความสุขมากขึ้น ช่วงเช้าเป็นเวลาที่สมองมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด การตื่นเช้าช่วยคุณมีเวลาสำหรับการคิด และสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ การตื่นเช้าช่วยคุณมีเวลาสำหรับทำกิจกรรมที่ชอบ และเป็นประโยชน์ ทำให้คุณมีความสุขและอารมณ์ดี มีเวลาสำหรับเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทำให้คุณเติบโตในหลายๆด้าน การตื่นเช้าช่วยเสริมสร้างพลังงานบวกในชีวิต ทำให้คุณมีมุมมองที่ดี และสามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีสติ การมีเวลาส่วนตัวในตอนเช้า ช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ และไม่มีความวุ่นวาย ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิต มีเวลามากขึ้นสำหรับครอบครัว การตื่นเช้าทำให้คุณสามารถเตรียมตัว และช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวได้มากขึ้น เช่น การทำอาหารเช้า หรือการเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ มีเวลาสำหรับการแสดงความรัก และความเอาใจใส่ต่อครอบครัวและคนรอบข้าง วิธีและเทคนิคง่ายๆทำให้คุณตื่นเช้ามากขึ้น เข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อให้ตื่นสักตีสี่หรือตีห้าได้ง่าย ควรเข้านอนตั้งแต่ 21 นาฬิกา หรือ 22 นาฬิกา เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนเพียงพอประมาณ 7-8 ชั่วโมง สร้างนิสัยการตื่นเช้าทีละน้อย ถ้าคุณตื่นสายเป็นปกติ ให้ค่อยๆปรับเวลาเข้านอน และเวลาตื่นทีละ 15-30 นาที จนกว่าจะถึงเวลาตีห้าหรือตีสี่ที่คุณตั้งใจ วางแผนกิจกรรมตอนเช้า การวางแผนจะต้องทำในตอนเช้า เช่น การออกกำลังกาย การทำสมาธิ หรือการอ่านหนังสือ จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการตื่น ใช้แสงธรรมชาติ เปิดผ้าม่านเพื่อให้แสงแดดเข้ามาในห้องนอนตอนเช้า หรือใช้โคมไฟที่มีแสงธรรมชาติ เพื่อช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้ง่ายขึ้น ใช้เทคโนโลยีช่วย ใช้นาฬิกาปลุกหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยปลุกอย่างอ่อนโยน เช่น แอปที่ใช้เสียงธรรมชาติ หรือแอปที่วัดการนอนหลับ และปลุกเมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาหลับลึก หลีกเลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน การใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนก่อนนอน อาจรบกวนการนอนหลับ ทำให้ยากต่อการตื่นตอนเช้า ควรหลีกเลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน ดื่มน้ำก่อนนอน เพื่อช่วยให้ร่างกายตื่นตอนเช้าและรู้สึกสดชื่น ทำให้ตื่นนอนตอนเช้าเป็นนิสัย การทำซ้ำๆและมีความสม่ำเสมอ จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่เป็นธรรมชาติ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับ สุขภาพที่ดีขึ้น การมีเวลาสำหรับการออกกำลังกาย และการทำสมาธิช่วยให้ร่างกายและจิตใจดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มีเวลาในการวางแผนและเตรียมตัว ทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสงบในจิตใจ การเริ่มต้นวันด้วยความสงบ ทำให้คุณมีพลังบวก และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การพัฒนาตัวเอง การมีเวลาสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทำให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิต การตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงแรก แต่เมื่อคุณทำได้ จะพบว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากมาย ประโยชน์ของการเชื่อมโยงกับธรรมชาติในตอนเช้า ความสงบและความสมดุลทางจิตใจ การอยู่ในธรรมชาติช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสงบในจิตใจ ทำให้เรารู้สึกสมดุลและมีสติ การเพิ่มพลังชีวิต อากาศบริสุทธิ์ในช่วงเช้า ช่วยเติมพลังและทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีพลังในการเริ่มต้นวันใหม่ การเสริมสร้างสมาธิ การฟังเสียงนกร้อง เสียงลม หรือเสียงน้ำไหล ช่วยเสริมสร้างสมาธิ และการตระหนักรู้ในปัจจุบัน การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ธรรมชาติช่วยเปิดใจและเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ และมุมมองที่แตกต่าง การเชื่อมต่อกับตนเอง ธรรมชาติเป็นที่ที่ช่วยให้คุณสามารถสะท้อนตัวเองและการเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายใน วิธีเชื่อมโยงกับธรรมชาติตอนเช้าตรู่ การเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือป่า ช่วยให้คุณได้สัมผัสกับธรรมชาติและรับอากาศบริสุทธิ์ นั่งสมาธิในที่เงียบ เช่น ริมแม่น้ำ ใต้ต้นไม้ เพื่อเชื่อมต่อกับธรรมชาติและเพิ่มความสงบ การออกกำลังกายเช่นวิ่ง โยคะ หรือปั่นจักรยานในธรรมชาติ ช่วยเพิ่มพลังและเสริมสร้างสุขภาพ ฝึกตระหนักรู้โดยการสังเกตสิ่งรอบตัว เช่น การดูดอกไม้ การฟังเสียงนก หรือการสัมผัสลม การถ่ายภาพธรรมชาติ ช่วยให้คุณเห็นความงามของธรรมชาติในรายละเอียดและสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การปลูกต้นไม้ ดูแลสวน หรือเพียงแค่นั่งอยู่ในสวนของคุณ ช่วยสร้างความรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติ อ่านหนังสือที่คุณชอบในที่โล่งแจ้ง เช่นสาธารณะหรือริมทะเล เพื่อสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและผ่อนคลาย ฝึกสังเกตการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ เช่น ฤดูกาลที่เปลี่ยนไป การเติบโตของต้นไม้ ใช้เวลาฟังเสียงธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง หรือเสียงลมพัด ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย การนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ช่วยคุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสและสดชื่น ทำกิจวัตรเช่น ดื่มชาหรือกาแฟในที่โล่งแจ้ง เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสสงบร่มเย็น ทั้งหมดนี้คือข้อดีของการที่เราตื่นเช้าขึ้น 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ขอให้พวกเรามีความสุขกับการตื่นเช้ากันทุกคนนะคะ